นะครับผม <coughs> พอดีช่วงนี้ช่วงพักเที่ยงนะฮะ ผมมาทำ โครงสร้างนะครับ แล้วมันอยู่ในป่าวะ พิกัดอยู่ระยองครับ เขาเรียกว่าชวึกนะฮะ เอ่อ พอดีพักเที่ยงแล้ว ผมมาเดินเล่นนะนะ ผมมาเอะใจอยู่ตรงนึงนะครับ นะครับ ตรงนี้จะแห้งนะครับ แห้ง แต่สิ่งที่สังเกตดิ น้ำนิ่งใช่ไหมครับน้ำนิ่งๆนะ แต่ตรงนี้น้ำไหลออกมานะครับ นะฮะ ไหลออกไปเป็นลำธารเลย นี่ ที่เขาบอกว่าน้ำออกบ่อใช่ไหมครับ อืมมันมีแต่กรวดแต่ทรายพวก นะครับ อยู่ทำก่อสร้างนี่ไม่ต้องซื้อทรายเลยครับมาเอาตรงนี้ได้เลย ทรายเพียบเลย นะ มันเป็นตาน้ำอ่ะ นิ่ง นิ่งเลย ถ้าไหลออกมาจากต้นไม้เนี่ย นะครับ ต้นไม้มีต้นใหญ่ๆสวยๆนั่นเลย ธรรมชาติเขาปรุงแต่งให้ นะครับ แล้วไหลไม่หยุด ไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ แล้วเอาน้ำจากไหนมาไหลเนี่ยผมงงเลย ข้างบนนี้ยิ่งแห้งแล้งเลยครับนี่มีแต่ใบไม้แห้ง ไม่น่าเชื่อ นะไหลเป็นแม่น้ำไปเลยครับ อ่า นะครับ แต่ละ อี พี ผมจะหาอะไรแปลกๆมาให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ปานาอานะครับ ชัชชัยชาแนลครับหนุ่มหน้ามล คนอุดรครับณบึงชวน นะครับน้ำไหลเลยไหลแบบ ไม่ใช่ไหลช้านะไหลเร็วด้วยนะ ดูดูจากกระแสที่ไหลซึมออกมาคือ ผมว่า ปริมาณสักรถสิบล้อหนึ่งเนี่ยนะปริมาณสมมติว่าเอาน้ำไปใส่ ใส่กระบะสิบล้อนั่นนะ ผมว่าไหลไม่เกินสามชั่วโมงนะ ไหลลงไปเนี่ยเต็มเลยแหละ คือถ้าซึมน้อยๆจะไม่ว่าเลย แปลกนะ น้ำออกจากใต้ต้นไม้เลย เออ แปลกครับ และนกแต่ละตัวมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยแถวนี้ สีสันสวยงาม เหมือนนกแก้วนกขุนทองก็มีไอ้หางยาวๆก็มี ได้ยินเสียงอะไรปะ เสียงมันกิ่งกิ่งไม้ลั่นลงมา แต่ผมไม่เห็น ไม่เห็นเป็นกิ่งไม้ บางทีผมก็ได้ยินเหมือนเสียงรองเท้าคนเดินนะแต่มองไปไม่เห็น ป่านี้เริ่มแปลกๆแล้วครับ เริ่มมีอะไรแปลกๆ เหมือนคนเดินตามผมมาผมนึกว่าเพื่อนร่วมงานเอา มามองไปไม่เห็นอีกเอา เอาอีกแล้วขนลุกอีกแล้ว นะครับ บางทีเดินกลับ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  เออเราก็เออเขามายิงนกเปล่าวะ พอชะเง้อดูเอา ไม่เห็นมีใครเลยผมอยู่คนเดียวในกลางป่าเนี่ย นะครับ เนี่ย ผมก็คนอุดรนะ แล้วผมก็ไปคำชะโนดบ่อยด้วย ลักษณะคล้ายๆคำชะโนดเลย น้ำไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ทั้งที่ไม่ใช่หน้าฝน แล้วก็มีแต่ลมไม่มีฝนตก แห้งแล้ง นะครับ หาดูได้ยากเลย นี่หินแต่ละหินแต่ละก้อนนี่แบบ เหลืองๆบ้างอะไรบ้าง ไม่ว่ามันจะมีแร่ทองคำเปล่าแถวนั้นนะ น่ามีน้ำไหลที่ไหนหรอ ก็แห้งแต่ใบไม้แห้ง จะไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ สูงไหมวะ ไหลไหลตลอด ถ้าให้ออกออก ออกจากตรงที่มันแห้งๆ แล้วพันไม้พันไม้ก็สิ่งที่สวยๆนะ ถ้าเอาไปใส่กระถางนี่ผมว่าน่าจะหลายตังค์อยู่เห็นก็ขายกันไม่สวยขนาดนี้ ต้นละห้าสิบบาทนะเอา ใส่กระถางอ่ะแล้ว ก็จะมีพ่อค้าหัวใส่นี่มานี่นะ เออพ่อค้าขายพันไม้อะไรอย่างเงี้ยโอ้แก้ว นี่ก็มี เหมือนต้นต้นบัวเล็กก็มี บางต้นน่าจะเป็นสมุนไพรด้วยนะแต่ผมไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาไปใช้ในอะไร ต้องให้ หาสมุนไพรมาดู บางอย่างก็แปลกๆ ไอ้อย่างอื่นผมไม่แปลกอะไรหรอกไอ้เสียงเดินน่ะดิ เดินก๊อบแก๊บเหยียบใบไม้เดินเหยียบใบไม้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตามตามรอยเท้าเหมือนเหมือนรอยเท้าคนเดินอะ แต่หันไปทีไม่เห็นใครสักคนนะเออ นี่ก็แปลก นะครับ เดี๋ยวยังไง อี พี หน้าผมจะหาของแปลกๆใหม่ๆมาให้ คุณผู้ฟังนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ และ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม เอ่อฝากกดติดตามนะครับผม เอ่อเผื่อช่องน้อยๆของผม อืม ฝาก แชร์ไปให้ คนที่เขาเขาไม่ได้ดูด้วยนะ อืม ก้อนหิน คือถ้ามีพวก อะไรอะพวกหยกพวกอะไรผมผมก็ไม่รู้หรอกผมก็จะเดินเหยียบมันเลย เฉยๆ ถ้าเป็นหยกเป็นอะไรเงี้ย อันนี้ก็ขาวแบบขาวจั๊วะ ถ้าเอาไปเจียระไนดีๆนะทำเป็นพระหรืออะไรนะปลุกเสกดีๆนะ ผมว่าไม่ธรรมดา รูปแบบของของหินแต่แต่ละอย่าง แปลกๆกลางป่ากลางเขา บางก้อนก็ระยิบระยับนะบางก้อนก็เบาเหมือนไม่ใช่หินนะนะตอนนี้ก็เบา เออ ผมก็ชอบธรณีวิทยานะ ชอบมองอะไรแปลกๆอันนี้ก็ใสกิ๊กเลยนี่ ก็ไฟส่องนี่น่าจะทะลุ เหมือนเขาบอกว่าหินหยกป่ะ เวลาไฟส่องมันจะใส มันจะเห็นแสงไฟ แสงจะไม่จะทะลุ นะครับ เหมือนหยกนะ ใสเหมือนเรซินเลยนะ ไม่เหมือนหินนะฮะดู ใสเกิน มันหยกเลยอ่ะ แต่ผมก็เข็ดละผมไม่กล้ากลับบ้าน แต่สมัยก่อนผมชอบแบบ ได้ยินไหม ได้ยินไหม เสียงลุยป่ามาน่ะ แล้วสักพักก็เงียบไป อ่า เสียงเหมือนคนเดินมาเลยครับเนี่ยผมได้ยินหลายครั้งแล้วเนี่ย เออแต่ตอนนั้นหยิบกล้องมาดูไม่ทัน เดินหัวข้าหัวข้าหัวเขา แล้วก็เงียบ เขายังคิดว่าเพื่อนเพื่อนโรงงานเขาอยู่นู่น ไกลๆนู่น ผมว่าจะเดินลัดป่าไปผมไม่กล้าเดินเลยนี่ มันต้องมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ไม่ใช่คน นะครับ ได้ยินผมได้ยินปะ เดินลุยขัวข้าขัวข้าขัวข้ามา แล้วก็เงียบ แล้วก็หลายครั้งแล้วเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมออกป่าไปดีกว่าผม ผมเริ่มไม่ไว้ใจป่าแล้ว ผมเริ่ม เริ่มกลัวกลัวแล้ว ยังไงเจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับผมชัชชัยชาแนลครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับครับ ท่านนะครับ น่ากลัวรีบออกไปดีกว่าครับผมไปก่อนครับบ๊ายบาย บายครับ